สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ขออยู่กับ บอนไซมะพร้าวกันอีกสักคลิปนะครับ วันนี้ จะ แนะนำการกรีดยอดนะครับ กรีดยอดนะครับเลี้ยงกาบแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ให้ บอนไซมะพร้าวนั้น มีลำต้นที่เตี้ยนะครับ มีกาบที่สั้นที่สั้นนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ การกรีดแล้วก็ใช้มีด ธรรมดาทั่วไปนะครับหรือว่าใครจะซื้อมีดเป็นแบบจำเพาะของ อการทำบอนไซก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นมีดเล็กๆเหมือนมีดผ่าตัดนะครับก็ได้นะครับถือว่าเป็นผลดีนะครับตามใครถนัดนะฮะถนัดอย่างไรก็ใช้อย่างนั้นนะฮะวันนี้ผมใช้มีดเล่มละบาทนะครับ สมัยนี้สามบาทแล้วนะฮะสมัยผมเด็กๆอ่ะ เล่มละบาทนะครับซื้อทุกวันนะครับ ซื้อและชอบหายนะครับสมัยนี้เล่มละ สามบาทนะครับ ก็ การกรีดก็คือ เราจะกรีด ปล่อยอ่าปลดปล่อยยอด ที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะฮะอันนี้นะส่วนยอดนี่นะครับมันจะติดกับกาบ อ่า อันรองนะครับที่ที่เคย อ่าเป็นยอดมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกรีดให้ใบอันนี้นะครับเปิดออกมาแล้วก็ปลดปล่อยยอดใหม่นะครับถ้าเราไม่กรีด ใบมันจะสูงนะครับทำให้ ต้นนั้นไม่เตี้ยนะครับ การกรีดก็วางมีดวางตรงขอบนี้นะฮะ ตรงขอบ เห็นไหมฮะเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ขอบนะ ขอบของขอบของกาบเนี้ยกรีดลงมาเลยนะฮะ นะครับแล้วก็เอาส่วนนี้ออกนะครับที่เป็น เปลือกนะครับที่เป็น ก็กรีด นะครับอย่ากรีดแรงเกินนะครับน้ำหนักมือต้องต้องได้นะครับเพราะเรากรีดแรงนะครับมันจะไปกรีด ส่วนของใบอันนี้ด้วยนะครับเวลาใบมันเปิดแล้วมันจะไม่สวยมีรอยมีดนะครับ นะครับ ก็กรีดทั้งสองข้างนะครับ กรีดแล้วก็ฉีกออกมานะฉีกแบบนี้นะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม นี่นะครับฉีกออกมาพอเรากรีดทั้งสองข้างแล้วก็ฉีกแบบนี้ นะครับแล้วก็ เอามีดตัดออก นะครับ นะครับต้องการทำบอนไซมะพร้าวนั้นต้องขยัน กรีดใบนะครับ นะครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ต้องกรีดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กรีดยอดมันแทงออกมา เราไม่กรีดยอดมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้ส่วนกาบนั้นยาวนะครับ แล้วก็ต้นบอนไซมะพร้าวของเรานั้น ไม่เตี้ยนะครับ ไม่ป้อม ใบใหญ่ๆ ใบไม่เล็ก มันก็ไม่สวยงามนะครับ นี่นะฮะ พอเรากรีดเสร็จ อันนี้เราก็งองอหน่อยนะครับ เรางอ งอใบให้มันลงมา ให้มัน ให้มันม้วนๆก็ได้นะครับ นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ เห็นไหมฮะ สำหรับอันนี้เป็น มะพร้าวแกงลูกใหญ่นะครับ ซึ่ง ความนิยมนั้น ถือว่าเป็นรองมะพร้าวลูกเล็กนะครับ สำหรับมะพร้าวลูกใหญ่นะครับกะลามันจะใหญ่มันจะไม่สวย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะวันหนึ่งกะลาอันเดิม มันก็จะหลุดออกไปนะครับ พอกะลาอันเดิมหลุดออกไป เราก็หากะลาใหม่มาติดนะครับ ติดให้มันลอยนะฮะ เป็น งอน เหมือน มดแดงก็ได้นะครับ นะครับสำหรับต้น มะพร้าวแกงนะครับ ผมทำชุดนี้ผมทำไว้สองต้นนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ทำอายุเท่ากันนะครับ ก็กรีดนะครับ ตัดส่วน ที่แห้งๆนะครับ ที่กาบที่เราเคยตัดแล้วนะครับ มันจะมี ช่วงแห้งๆนะครับ ที่เป็นโคลน ก็แกะออกนะครับ ทำความสะอาด นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ก็กรีดตรงนี้นะฮะ กรีดให้ปลดปล่อย ยอดอันนี้นะ นะครับ กรีดนะครับ กรีดตรงนี้เห็นไหมมันเปิดเห็นไหม พอกรีดแล้วมันจะเปิดนะครับ ก็กรีดสองข้างนะครับ กรีดแล้วมันเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ จากนั้นก็ตัดออก นะครับ อันนี้มันจะมีโรค นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะขาวๆอะนะครับ ซึ่งเราต้องทำต้องหมั่นทำความสะอาด ไรนะครับ เป็นไรเขาเรียกว่าไรนะ เราต้องหมั่นทำความสะอาด เพราะจะทำให้ ใบแห้งนะครับ แล้วก็ยอดแห้งได้นะครับ จะมี ยาที่ร้าน ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ใช้พ่นฉีด นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ก็ สามารถหมั่นทำความสะอาดทุกวันนะครับ อย่าให้มันมีนะครับ นะครับ หรือว่า จะเอาแป้งโรยก็ได้นะครับ เอาแป้งโรยนะครับ หรือบางคนมีเคล็ดลับพิเศษนะครับ ใช้ ยาเส้นนะครับ ยาเส้นที่เขา ดูดใบจากนะฮะ เอามา ดองน้ำไว้นะครับ สักหนึ่งคืนนะครับ จากนั้นก็ มาใส่ในสเปรย์ ฉีดน้ำนะครับ แล้วก็ฉีดฉีดตามใบตามกาบที่มีโรคไรนะครับ ถ้าไม่มียาเส้นก็ซื้อกรองทิพย์ก็ได้นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็จะทำให้ใบนั้น สั้นลงนะครับ กับสั้นลง ต้นก็เตี้ยลงนะครับ สำหรับมะพร้าวบอนไซนะครับ ก็เป็นงานที่ ต้องใช้ความอดทนนะครับ ในการทำนะครับ มันไม่ได้เสร็จ ภายในวันสองวันนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีกว่าจะสวยนะครับ กว่าจะอยู่ฟอร์มนะครับ แต่ทุกอย่าง สิ่งต่างๆที่เราทำนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางใจนะครับ นะครับ อย่าเอา เงินตรามาประเมินนะครับ จงเอาความสุขของเรามาประเมินนะครับ ว่าเราได้ทำแล้ว มีความสุขนะครับ เราได้ทำแล้ว เกิดประโยชน์ในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ไป มั่วสุม ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ที่เกิดขึ้น ปัจจุบันนะครับ ที่ร้ายแรงมากนะครับ นราธิวาสบ้านผมเนี่ยติดวันละ สองสามร้อย นะครับนะครับ รวมรวม ยอดผู้ติดก็ ก็หลายพันนะครับ นะครับ ก็ ทุกจังหวัดนะครับ ก็เหมือนกันหมดนะฮะเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ยากต่อการ ป้องกันนะครับ ต่อต้านนะครับ เพราะว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคมนะครับ ต้องไปมานะครับ ต้อง พบปะนะครับ ต้องพูดคุยนะครับ ยิ่ง ชาวบ้านทั่วไปนะครับ ก็ต้องออกไป ทำมาหากินนะครับ นะครับ ถ้าไม่ทำมาหากินนะครับ ก็ไม่มี อาหารกินนะครับ ลูกเมียที่บ้านก็ลำบากนะครับ ผลกระทบกันเป็นหางว่าวนะครับ ก็ สำหรับบอนไซมะพร้าวนะครับ ผมก็จะ แนะนำกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ หาลูกมะพร้าวแบบนี้นะฮะ นะครับ มาทำแรกๆก็หาแบบนี้มาเลยนะครับ แล้วมันก็จะสวยเองนะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับนะครับ เอามาอย่างนี้มะพร้าวกาบส้มนะครับ เอามาแกะนะครับ แล้วก็ใส่ในภาชนะที่เป็นกระถางหรือว่ากะละมัง หรือว่าจะใส่ถุงดำก็ได้นะครับ นะครับ เลี้ยงไว้ หรือว่าจะแช่น้ำเลี้ยงรากให้ยาวก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็มะพร้าวกาบเขียว ทั่วไปนะครับ ลูกเล็กนะครับ นะครับ ครับ พอใช้เวลา นานๆ นะครับ ก็ ค่อยๆปรับแต่งกันไปนะครับ นะครับ ทุกสิ่งมันต้องใช้เวลานะครับ กับงานที่เรียกว่าบอนไซนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอนไซประเภทไหนนะครับ ต้นไม้นะครับ บอนไซประเภทต้นไม้ บางต้นมีอายุถึง สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ